그러니까 나 같은 놈이 뭘 하려 면 누 군가 쥐어서 붙 들거나
ในโลกแห่งอาชญากรรมและการแย่งชิงอำนาจ
남들이 안 하는 위 험한 걸
หนังเล่าเรื่องราวของความขัดแย้งในแก๊งมาเฟียที่ปูซานเกาหลีใต้
그 건 또 왜 거꾸로 나 가? 이 자 가
เมื่อคิมกิวซอก
동 서전환 해.
หัวหน้าแก๊งที่มีอำนาจมากที่สุดในพื้นที่กำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
말만큼
จากการเข้ามาของอีมินซอก มาเฟียหนุ่มที่มีความทะเยอทะยาน และพร้อมจะใช้วิธีใดก็ตาม เพื่อไต่เต้าสู่จุดสูงสุด เรื่องราวถูกขับเคลื่อนด้วยการต่อสู้ เพื่อครอบครองอำนาจ และความขัดแย้งที่เต็มไปด้วยการหักหลัง ความจงรักภักดี และการท้าทายระหว่างตัวละครทั้งสอง ฝ่ายหนึ่งต้องการรักษาสถานะเดิม ส่วนอีกฝ่ายพร้อมจะทลายทุกสิ่งเพื่อสร้างอนาคตใหม่ หนังนำเสนอในโทนที่ดิบเถื่อน สะเทือนถึงความเป็นจริงของโลกอาชญากรรม ผ่านฉากแอคชั่นที่ตื่นเต้น และการปะทะทางจิตวิทยาที่เข้มข้น ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เบื่อไหมเวลาฟังเพลงเพลินๆ แต่โฆษณามาขัดจังหวะ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ราคา สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถม YouTube Music ตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเราแถม วี ไอ ยู Premium อีกหนึ่งเดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังสปอยได้ สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้ว สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้จะฟังสปอยหนังหรือฟังเพลง ก็ไม่มีโฆษณามากวนใจได้อีกต่อไป ท่านไหนที่สนใจ และจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา แอท แคท โฟร์ เค นะครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองปูซานในปี สองพันเจ็ด ชาวประมงกลุ่มหนึ่งที่กำลังทำงานอยู่ริมทะเล แต่แล้วพวกเขาก็สังเกตเห็นเรือลำหนึ่งที่ลอยอยู่นอกฝั่ง โดยไม่มีทีท่าว่าจะเข้ามา เมื่อความสงสัยได้เพิ่มขึ้น พวกเขาเลยตัดสินใจขึ้นไปตรวจสอบบนเรือลำนั้น และสิ่งที่พวกเขาพบก็ต้องทำให้ตกตะลึง เมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังกินเนื้อมนุษย์สดๆ ชายคนนั้นหันมาหาพวกเขาพร้อมเลือดที่เปื้อนริมฝีปาก เหตุการณ์นี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด จากนั้นหนังก็ตัดไปที่ สิบ ปีต่อมาในเมืองคางหนึ่ง กิวซอกมาเฟียคนหนึ่งกับพรรคพวกกำลังแกล้งน้องชายที่ริมทะเล โดยใช้แมคโครจับตัวของเขาห้อยลงมาให้คลื่นทะเลซัดเล่น พวกเขาทำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าน้องชายกำลังจะแต่งงานในอีกไม่กี่วัน จึงถือโอกาสทดสอบจิตใจกันเสียหน่อย แต่ไม่นานนักกิวซอกก็ได้รับรายงานว่าคนของเขาได้ก่อเรื่องขึ้น เขาจึงรีบเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ เมื่อไปถึงเขาเห็นว่าตำรวจกำลังตรวจสอบสถานการณ์ โดยมีผู้กองโชแบงค์เป็นผู้นำทีม กิวซอกใช้สถานะของตนเพื่อขอให้ผู้กองไปผ่านเหตุการณ์นี้ ผู้กองยอมผ่อนปลนให้ แต่เตือนว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมาอีก สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น ยองโพลูกพี่ลูกน้องของกิวซอกเป็นผู้ก่อเหตุ โดยเขาได้นำยาเสพติดมาขายในพื้นที่ตรงนี้ เมื่อได้โอกาสปรับความเข้าใจกันระหว่างการนั่งดื่ม กิวซอกก็ตำหนิยองโพว่าไม่ควรนำยาเสพติดเข้ามาในเขตครั้งหนึ่ง ยองโพกลับไม่พอใจกับคำติเตือนนี้ แต่ก็ไม่นานนัก ประธานของแก๊งซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของทั้งคู่ก็ได้มาถึง เขาตำหนิทั้งสองฝ่ายทันที กิวซอกผิดที่เขาไปยุ่งเรื่องนี้ ส่วนยองโพก็ผิดที่นำยาเสพติดเข้ามาขายในพื้นที่ สุดท้ายประธานแก๊งก็ย้ำว่าพี่น้องต้องปองดองกันไว้ และทั้งกิวซอกและยองโพก็ต่างยอมรับฟังโดยสงบ ตัดภาพมาที่มาเฟียอีกคน ชายผู้นี้เขามีชื่อว่าอีมินซอก ซึ่งเขาคือชายที่กินมนุษย์ในเหตุการณ์เมื่อช่วงต้นเรื่อง ในขณะนั้นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นหนี้อีมินซอกอยู่ อีมินซอกจึงเสนอทางเลือกให้กับเด็กหนุ่มให้ทำงานใช้หนี้ โดยยื่นคำขาดว่าหากไม่ทำตามคำสั่งก็หมายถึงความตาย หลังจากตกลงกันเสร็จ อีมินซอกได้เดินทางไปหาเจ้านายของเขา บุคคลที่เคยรับเขาเข้ามาดูแลเมื่อสิบปีก่อน และช่วยให้เขากลายเป็นคนสำคัญในทุกวันนี้ อีมินซอกยื่นข้อเสนอหุ้นของรีสอร์ทครั้งหนึ่งที่เจ้านายได้ถือครองเอาไว้ โดยให้เหตุผลว่าเขาได้ทำงานให้กับเจ้านายอย่างมากมาย รวมถึงการฆ่าคนอย่างน้อยนับสิบราย และเชื่อว่าสิ่งที่เขาขอนั้นเป็นการตอบแทนที่สมเหตุสมผล อย่างไรก็ตาม เจ้านายกลับปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมด และพูดกับอีมินซอกว่า สิ่งที่นายมีในทุกวันนี้ก็เป็นเพราะฉันช่วยไว้ ชีวิตที่รอดมาถึงทุกวันนี้ตอนนี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว คำพูดนี้กลับสร้างความไม่พอใจให้กับอีมินซอก เขาจ้องมองเจ้านายและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา สิ่งที่ผมขอไม่ได้มากเกินไปเลย เมื่อเทียบกับสิ่งที่ผมทำเพื่อคุณ ทันใดนั้น อีมินซอกก็เปิดเสื้อของเขาออก เผยให้เห็นมีดสั้นซ่อนอยู่ เจ้านายเห็นดังนั้นก็ตกใจสุดขีด ก่อนจะตะโกนไปว่า ไอ้สารเลว แต่ยังไม่ทันจะพูดจบ อีมินซอกก็คว้ามีดออกมา แล้วก็โดดแทงเจ้านายเขาที่หัวใจ ด้วยสีหน้าเย็นชาและไร้ความรู้สึก การกระทำของเขานั้นเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม และสุดท้ายประธานของแก๊งจึงได้เสียชีวิตในที่สุด ตัดภาพมาที่เหตุการณ์หลังจากตำรวจเข้ามาตรวจสอบสถานที่ดังกล่าว ทันทีที่มาถึงสิ่งที่พวกเขาพบก็คือ ชายหนุ่มที่เคยเป็นหนี้ของอีมินซองที่กำลังนั่งสูบบุหรี่อย่างสบายใจท่ามกลางศพจำนวนมาก ชายหนุ่มคนนี้ยอมรับกับตำรวจว่าเขาเป็นคนฆ่าทุกคนและขอมอบตัวทันที แต่ความจริงแล้วงานนี้เป็นหน้าที่ของอีมินซอกได้มอบหมายให้กับเขาทำเพื่อรับผิดแทนอีมินซอกและชดใช้หนี้สินที่ติดค้างกัน ในขณะเดียวกัน ด้านกิวซอก เขากำลังพูดคุยกับลูกพี่ใหญ่ ทั้งสองสนทนากันอย่างพี่น้อง โดยเริ่มจากเรื่องชีวิตและสถานการณ์บ้านเมือง ก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นสำคัญ พี่ใหญ่บอกกับกิวซอกว่า เขาตัดสินใจแล้วจะมอบหุ้นของรีสอร์ทครั้งหนึ่งให้กับกิวซอก แม้ว่าตามปกติแล้ว หุ้นนี้ควรจะตกเป็นของยองโพ เนื่องจากตำแหน่งที่ยองโพครองอยู่ อย่างไรก็ตาม กิวซอกกลับแสดงความไม่สบายใจ และบอกไปว่า เขาไม่อยากจะให้เกิดความขัดแย้งภายในแก๊ง จึงไม่อยากรับหุ้นดังกล่าว เขากล่าวว่ายังไงหุ้นก็เป็นของพวกเราอยู่แล้ว ผมขอดูแลแก๊ง เจ พี ที่ผมรับผิดชอบอยู่ก็พอ พี่ใหญ่รับฟังและก็ไม่ได้บังคับกิวซอก แต่ให้คำแนะนำไปว่า อย่าใจอ่อนเกินไปนัก ซึ่งเป็นการสอนสั่งจากประสบการณ์ของเขา ตัดภาพมาที่อีมินซอก ซึ่งอยู่กับชิน คนสนิทของประธานที่ถูกอีมินซอกสังหาร อีมินซอกกล่าวขอโทษที่ไม่ไปร่วมงานศพของประธาน โดยเขาได้อ้างว่าเขายุ่งเป็นอย่างมาก ชินซึ่งรู้ดีว่าอีมินซอกคือฆาตกร เนื่องจากทันทีที่ประธานได้เสียชีวิต หุ้นของประธานก็กลายเป็นของอีมินซอก ชินจึงพูดลอยๆด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า เขาอาจจะกำจัดฆาตกรทิ้ง หรือไม่ก็ทำให้มันพิการ อีมินซอกที่ไม่แสดงความหวาดกลัว ตอบกลับอย่างเรียบเฉยว่า ตามสบาย ก่อนจะเดินจากไป ระหว่างทาง อีมินซอกได้พบกับกิลซอก ซึ่งกำลังคุยเรื่องแผนรีสอร์ทกันอยู่ กิลซอกตะโกนไปว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่ใครจะเดินเข้ามาได้ง่ายๆ อีมินซอกจึงตอบกลับด้วยน้ำเสียงนอบน้อมว่า เป็นเกียรติที่ได้รู้จัก ผมชื่ออีมินซอก เมื่อได้ยินเช่นนั้น กิลซอกลงมาประจันหน้ากับอีมินซอก ทั้งสองแก๊งได้พบกันอย่างเป็นทางการครั้งแรก กิลซอกกล่าวว่าเขารู้ดีว่าอีมินซอกคือใคร และถามว่ามีธุระอะไรที่นี่ อีมินซอกตอบกลับไปว่า รีสอร์ทนี้กำลังจะถูกออกแบบใหม่ แต่ผมในฐานะผู้ถือหุ้นอันดับที่สอง ยังไม่ได้รับพิมพ์เขียวเลย ทั้งสองจึงตัดสินใจไปพูดคุยกันต่อที่ร้านอาหารเล็กๆริมทะเล การสนทนาเริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักกัน เนื่องจากเครือข่ายของแก๊งมีขนาดใหญ่และซับซ้อน แต่บรรยากาศกลับไม่ราบรื่นนัก อีมินซอกขอโทษกิลซอกแทนลูกน้องของเขาที่เคยนำยาเสพติดมาขายในพื้นที่ของกิลซอก กิลซอกจึงถามตรงๆไปว่า คุณทำธุรกิจยาเสพติดแล้วมาที่นี่เพื่ออะไรกัน คำถามนี้ทำให้อีมินซอกนิ่งไปครู่หนึ่งราวกับไม่พอใจ แต่กีซอกก็รีบแก้ว่า ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่ในเมื่อทำธุรกิจร่วมกันแล้ว ผมจึงต้องรู้เรื่องอดีตของคุณบ้าง อีมินซอกนิ่งอีกครั้ง ก็จะหยิบบุหรี่ออกมาสูบ ทั้งคู่จึงคุยกันต่อ จนกระทั่งกิวซอกพูดขึ้นมาว่า ผมคือผู้ถือหุ้นอันดับที่หนึ่งของรีสอร์ท ผมจะไม่ร่วมงานกับคนที่ทำธุรกิจกับยาเสพติด ถ้าคุณรับไม่ได้ก็ไปซื้อหุ้นเพิ่มเพื่อดึงผมลงมา ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าร่วมการบริหาร อีมินซอกตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าในเมื่อคนถือหุ้นใหญ่พูดมาขนาดนี้ผมก็ต้องทำตาม บทสนทนาจบลงที่กิวซอกกล่าวว่ามากินข้าวกันเถอะ แต่อีมินซอกกลับเอาบุหรี่ที่สูบอยู่ใส่ลงในถ้วยอาหารแล้วก็พูดไปว่าคุณกินเถอะก่อนจะเดินจากไปทันที การพบปะครั้งนี้จึงจบลงด้วยความไม่ลงรอยกันอย่างชัดเจน ด้านลูกน้องของอีมินซอกและกิวซอกความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองแก๊งไม่ได้ราบรื่นนัก คิมยังลูกน้องคนสนิทของกิวซอก และจุงโมลูกน้องของอีมินซอกได้พูดคุยกันแต่ดูเหมือนจะไม่ลงรอยเช่นเดียวกันกับเจ้านายของพวกเขา กิวซอกสั่งให้คิมยังว่าอย่าหาเรื่องทะเลาะการผูกมิตรคือสิ่งที่ดีที่สุดและแนะนำให้ใช้โอกาสนี้สร้างความสัมพันธ์กับจุงโมโดยชวนไปกินข้าวหรือทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความไว้ใจกัน ต่อมาในงานแต่งของน้องชายกิวซอกทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีจนกระทั่งยองโพมาถึงยองโพเดินเข้ามาในงานด้วยความโกรธและเริ่มทำลายข้าวของภายในงานสร้างความตกใจให้กับแขกในงานทุกคนก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ยองโพตะโกนใส่กิวซอกอย่างโกรธแค้นว่าฉันรู้ว่าพี่ใหญ่จะมอบรีสอร์ทให้กับแกทางที่มันควรจะเป็นของฉันกิวซอกตอบกลับอย่างสงบว่าฉันบอกพี่ใหญ่ไปแล้วว่าฉันไม่ต้องการมัน ก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายเจ้าสาวในงานตะโกนด่ายองโพและขอให้เขาออกไป ยองโพจึงยอมออกไปจากงานแต่ทุกคนก็รู้ว่ายองโพคงไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆแน่ หลังจากนั้นคิมยังได้นัดเจอกับจุงโมเพื่อออกไปตีกอล์ฟด้วยกันตามคำแนะนำของกิวซอกเพื่อสร้างความคุ้นเคยและปรับความสัมพันธ์แต่สิ่งที่ควรจะเชื่อมความสัมพันธ์กลับทำให้สถานการณ์ดูแย่ลง ระหว่างการพูดคุยกันคิมยังกล่าวว่าผมเข้าใจอดีตของคุณดี โดยไม่รู้ว่าคำพูดนั้นมันกระทบใจจุงโมอย่างรุนแรง จุงโมตอบกลับด้วยน้ำเสียงเดือดดาลว่าอย่ามาทำเป็นเข้าใจชีวิตคนอื่นเพราะมันน่าสมเพชก่อนจะเดินจากไปในทันที ความพยายามในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างลูกน้องของทั้งสองแก๊งจึงจบลงอย่างไม่ราบรื่น ทางด้านยองโพเขาอยู่กับชเวรุ่นพี่อีกคนในแก๊งยองโพระบายความไม่พอใจให้กับชเวฟังว่าพี่ใหญ่จะมอบรีสอร์ทให้กับกิวซอกได้ยังไงผมคือรองต่อจากพี่ใหญ่มันควรจะเป็นของผม ยองโพคาดหวังว่าชเวจะเห็นด้วยกับเขาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันกลับตรงกันข้ามชเวพูดอย่างใจเย็นว่าพี่ใหญ่เป็นคนรอบคอบเขาคงเห็นว่ากิวซอกเหมาะสมกว่านาย นายเป็นคนที่ใช้อารมณ์แก้ปัญหาในขณะที่กิวซอกใจเย็นและใช้ความคิดมากกว่ามันจึงไม่แปลกที่เขาจะได้รับรีสอร์ทนี้ คำพูดของชเวก็ทำให้ยองโพนั้นไม่พอใจอย่างมากเขารู้สึกว่าชเวควรเข้าข้างเขาแต่เมื่อไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดยองโพก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินจากไป ก่อนที่ยองโพจะพ้นสายตา ชเวได้เตือนเขาด้วยน้ำเสียงเปรียบเปยว่า ถ้าคลื่นกำลังมาอย่าได้ออกเรือเลย ซึ่งเป็นการบอกเป็นในว่าอย่าทำอะไรที่เสี่ยงและโง่เขลาเพราะหากพลาดขึ้นมามันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ก็เป็นได้ ยองโพหันกลับมาตอบด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวว่า ผมไม่เคยสนใจอะไรอยู่แล้ว สิ่งที่ผมต้องการผมก็ต้องได้มัน ส่วนอีมินซอกก็อยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอเป็นหนี้เขาทำให้ต้องทำทุกอย่างตามที่อีมินซอกสั่งเพื่อชดใช้หนี้ ไม่เช่นนั้นเธอจะต้องตาย อีมินซอกวางแผนให้เธอทำงานบางอย่าง ซึ่งไม่ต่างจากสิ่งที่เขาเคยบังคับลูกหนี้คนก่อนๆ ต่อมาอีมินซอกก็เดินไปหาแชร์แมน ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของแก๊งกิวซอก ขณะนั้นแชร์แมนอยู่คนเดียวและกำลังตากพริกอยู่ในลานบ้าน อีมินซอกเริ่มบทสนทนาอย่างปกติ พูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองชีวิต แม้ทั้งสองจะมีวิธีคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หลังจากการพูดคุยมาได้สักพัก อีมินซอกก็เปลี่ยนเรื่องและถามแชร์แมนไปว่า คุณเคยฆ่าคนหรือเปล่า แชร์แมนตอบกลับด้วยความสงสัยว่า ถามทำไม แล้วนายมาที่นี่มีธุระอะไรกันแน่ ทันใดนั้น อีมินซอกก็หยิบมีดออกมาจากเสื้อ แชร์แมนที่ไม่ได้ทันระวังตัว จึงโดนอีมินซอกแทงเข้าที่หัวใจ อีมินซอกลงมือแทงซ้ำๆด้วยสีหน้านิ่งเฉย พร้อมพูดออกมาว่า คุณควรจะพักผ่อนได้แล้ว แชร์แมนไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาพยายามต่อสู้แม้จะบาดเจ็บหนัก แต่ด้วยความเสียเปรียบทั้งกำลังและบาดแผล สุดท้ายแชร์แมนก็เสียชีวิต อีมินซอกปิดฉากด้วยการบิดไม้มีดในร่างกายของแชร์แมนอย่างโหดเหี้ยม ก่อนจะเฉือนคอของแชร์แมนเพื่อยืนยันความตาย หลังจากเสร็จสิ้น อีมินซอกก็เดินออกมาจากที่เกิดเหตุ หญิงที่มากับเขาก็ยืนตัวสั่นด้วยความตกใจ เธอไม่คิดว่าอีมินซอกจะโหดร้ายถึงเพียงนี้ ท่ามกลางความกลัว เธอเอ่ยคำพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า คนสารเลว แล้วภาพก็ตัดมาที่กิวซอก เขารีบไปที่โรงพยาบาลทันทีเมื่อทราบข่าวว่าพี่ใหญ่ของเขาอย่างแชร์แมนถูกทำร้าย แพทย์พยายามรักษาแชร์แมนอย่างสุดความสามารถ แต่เนื่องจากเสียเลือดมากเกินไป แชร์แมนจึงไม่รอด กิวซอกทั้งเสียใจและโกรธจัด จากนั้นเขาก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจ ซึ่งมีผู้หญิงที่อ้างตัวว่าเป็นผู้ลงมือได้รออยู่ในห้องสอบสวน หญิงคนนี้คือคนที่เป็นหนี้กับอีมินซอก และงานที่อีมินซอกบังคับให้เธอทำก็คือการยอมรับผิดแทนตัวเอง กิวซอกไม่เชื่อว่าเธอจะเป็นคนฆ่าแชร์แมน เขาตะโกนถามเธอว่าใครคือคนที่ทำเรื่องนี้ แต่เธอก็ยืนกรานว่าเธอเป็นคนลงมือเอง กิวซอกโมโหจนเกือบชกหน้าเธอ แต่ตำรวจในห้องสอบสวนได้ช่วยกันห้ามเอาไว้ก่อน เขายังคงเสียใจเป็นอย่างมาก และให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่าจะล่าตัวคนที่ทำเรื่องนี้มารับโทษให้ได้ หลังจากนั้นพวกของกิวซอกก็ช่วยกันจัดงานศพให้พี่ใหญ่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ในเย็นวันเดียวกันผู้กองก็ได้เข้ามาพูดคุยกับกิวซอก เขาแจ้งว่าหญิงที่รับสารภาพนั้นมีหนี้ก้อนใหญ่กับบริษัทของอีมินซอก และเคยถูกอีมินซอกทวงหนี้มาก่อน เมื่อกิวซอกรู้ข้อมูลนี้ เขาก็เริ่มสงสัยในตัวของอีมินซอกทันที อย่างไรก็ตาม ผู้กองก็เตือนให้เขาใจเย็นและอดทน รอจนกว่าจะมีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดอีมินซอกได้ ด้านของอีมินซอก เขากำลังดำเนินธุรกิจค้ายาเสพติด โดยสั่งการให้ลูกน้องนำยาไปส่งตามแผน แต่ตำรวจล่วงรู้เรื่องการส่งยาในครั้งนี้ และวางแผนซุ่มจับกุม อย่างไรก็ตาม ลูกน้องของอีมินซอกกลับซ้อนแผนตำรวจอีกชั้น พวกเขาส่งตัวล่อพร้อมกระเป๋าปลอมไปยังตำรวจที่ตำรวจคาดการไว้ ในขณะที่ยาเสพติดจริงถูกส่งถึงมือลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เมื่อทีมตำรวจสามารถไล่ตามตัวล่อและค้นกระเป๋า พวกเขาก็พบว่าในกระเป๋ามีเพียงเมล็ดกาแฟ ตำรวจรู้ตัวแล้วว่าถูกหลอกเข้าแล้ว ลูกน้องของอีมินซอกหัวเราะสะใจที่สามารถหลอกลวงตำรวจได้สำเร็จ เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้กองและทีมของเขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก และเกิดคำถามว่าอีมินซอกรู้แผนการของพวกเขาได้ยังไง ในขณะเดียวกัน ด้านยองโพเมื่อทราบข่าวว่าตำรวจล้มเหลวในการจับกุมอีมินซอก เขาตัดสินใจจะลงมือเอง และคนที่แจ้งข่าวเรื่องยาให้กับตำรวจก็คือเขาเอง ซึ่งเป็นแผนที่ยองโพวางไว้เพื่อกำจัดอีมินซอกออกจากเส้นทาง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ยองโพไม่คาดคิดก็คือชเวรุ่นพี่ของเขากับทรยศด้วยการเข้าร่วมกับอีมินซอกเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ชเวสั่งให้ลูกน้องของเขาฆ่าลูกน้องของยองโพจนหมด และซ้อมยองโพอย่างหนักจนบาดเจ็บสาหัส ขณะที่ยองโพพยายามโทรหากิวซอกเพื่อขอความช่วยเหลือ เขากลับไม่ทันได้บอกรายละเอียดใดๆ พอชเวก็จัดการฆ่ายองโพก่อนที่คำพูดสุดท้ายจะหลุดปากออกมา ในอีกฟากหนึ่ง จุงโมและลูกน้องของอีมินซอกเริ่มโจมตีพวกกิวซอกด้วยความรุนแรงเพื่อฆ่าล้างบางทั้งหมด จุงโมขับรถพุ่งชนชิมยางจนร่างกระเด็น ก่อนจะขับรถทะลุเข้าไปในร้านที่กิวซอกอยู่ จุงโมพุ่งเข้าไปโจมตีกิวซอกและใช้มีดแทง กิวซอกเสียท่าจนเกือบจะถูกสังหาร โชคดีที่ชิมยางถึงแม้จะได้รับบาดเจ็บหนัก สามารถเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน คิมยางล็อกคอจุงโมจากด้านหลังเพื่อหยุดการโจมตี แต่จุงโมยังพยายามแทงกิวซอกซ้ำๆ กิวซอกเห็นลูกน้องตกอยู่ในอันตราย จึงฝืนตัวเองลุกขึ้นมาทั้งที่ได้รับบาดเจ็บ และกระแทกตัวจุงโมออกไป ก่อนที่จุงโมจะลงมือแทงคิมยาง จุงโมลุกขึ้นมาอีกครั้ง เตรียมเข้าโจมตีทั้งสองต่อ แต่แล้วเสียงไซเรนของตำรวจที่ดังขึ้นในระยะใกล้ทำให้จุงโมต้องหยุดการโจมตีชั่วคราว เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า คืนนี้พอแค่นี้ก่อน แต่เรื่องนี้มันไม่จบง่ายๆแน่ ก่อนจะถอยออกจากพื้นที่ไป กิวซอกและชิมยางซึ่งบาดเจ็บสาหัสได้รับโอกาสรอดชีวิตอย่างหวุดหวิด เหตุการณ์นี้ทำให้ชัดเจนแล้วว่าศัตรูของอีมินซอกถูกกำจัดไปทีละคน และไม่มีใครกล้าขวางทางความยิ่งใหญ่ของเขาอีกต่อไป เวลาผ่านไปสามเดือน อีมินซอกตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีบงการฆาตกรรม แต่เขาวางแผนทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว ลูกน้องของเขารับผิดแทนโดยบอกกับตำรวจว่าเป็นการกระทำของตัวเอง ไม่มีคำสั่งจากอีมินซอกทำให้อีมินซอกหลุดพ้นจากข้อสงสัย เมื่อผู้กองทราบเรื่อง เขาจึงตัดสินใจไปเผชิญหน้ากับอีมินซอก และพูดประชดประชันว่ายินดีด้วยที่มีลูกน้องดีแบบนี้ ไม่มีคำสั่งจากลูกพี่ แต่กลับไปฆ่าคนที่ลูกพี่อยากให้ตายได้ จากนั้นผู้กองได้กล่าวต่อว่า เขารู้ว่าอีมินซอกเป็นคนสั่งให้ชเวทำเรื่องนี้ แต่อีมินซอกก็ปฏิเสธ เขาอ้างว่าไม่ได้สั่งอะไร เพียงแต่ตั้งคำถามกับชเวว่ากิวซอกเกี่ยวข้องกับการพยายามรวบกิจการรีสอร์ทหรือเปล่า อีมินซอกเปลี่ยนเรื่องและถามผู้กองว่ากิวซอกอยู่ที่ไหน ผู้กองย้อนกลับด้วยน้ำเสียงเย็นชา ถ้าคุณรู้แล้วคุณจะทำอะไรต่อ อีมินซอกตอบกลับด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่ากิวซอกยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุด ถ้าไม่มีเขาเราก็จะทำอะไรไม่สะดวก แต่ถ้ากิวซอกตายทุกอย่างจะตกเป็นของเขาทั้งหมด ด้านกิวซอกและคิมยาง ทั้งสองที่รอดชีวิตมาได้ ต่างหลบซ่อนตัวอยู่ในระยะหนึ่ง แต่ก็ยังแวะไปคำนับศพพี่ใหญ่ของพวกเขาอย่างสม่ำเสมอ ในขณะเดียวกัน ผู้กองพยายามเกลี้ยกล่อมหญิงที่เป็นลูกหนี้ของอีมินซอก ซึ่งถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำให้ยอมสารภาพว่าอีมินซอกคือผู้บงการฆ่าแชร์แมน แต่เธอยังคงยืนกรานคำเดิมว่าเธอเป็นคนลงมือทำเอง แม้ผู้กองเสนอทางเลือกที่ดีให้ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลความปลอดภัย หรือการจัดหาทนายฝีมือดีเพื่อช่วยให้เธอหลุดพ้นจากคุก แต่เธอกลับปฏิเสธทั้งหมด เพราะเธอรู้ดีว่าหากเธอเปิดเผยความจริง ชีวิตในคุกของเธอจะต้องจบลงที่นี่อย่างแน่นอน ด้านอีมินซอกเขาใช้เวลาบนดาดฟ้ากับจุงโม สูบบุหรี่พร้อมมองวิวทะเลอย่างสบายใจ ราวกับว่าเขามีความสุขกับชีวิตที่ได้ทุกอย่างตามที่ต้องการ แต่เมื่อเขาลงมาจากดาดฟ้า เขาก็พบว่ากิวซอกมารออยู่แล้ว กิวซอกไม่ได้มาเปิดศึกแต่ต้องการเจรจา ทั้งสองเดินไปยังร้านเดิมเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการแบ่งพื้นที่เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง กิวซอกเสนอว่าเขาจะทำเหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น และจะไม่โกรธแค้นที่อีมินซอกเคยส่งคนมาทำร้ายเขา กิวซอกยื่นข้อเสนอแบ่งพื้นที่ โดยกิวซอกจะดูแลคาสิโน ส่วนอีมินซอกจะได้ไนท์คลับ พร้อมพูดขึ้นมาว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการหรือยังไง แต่อีมินซอกกลับปฏิเสธข้อเสนอนี้ทันที โดยกล่าวว่าเขาจะเอาทั้งหมด กิวซอกตอบกลับด้วยความไม่พอใจว่างั้นเราคงต้องรบกันอีกครั้ง ซึ่งคราวก่อนฉันเคยบอกให้คุณถอนตัว แต่คุณกลับทำตรงกันข้าม อีมินซอกสวนกลับทันทีว่า แล้วคุณล่ะ คุณก็อยากร่วมมือกับตำรวจเพื่อกำจัดผมอยู่แล้วไม่ใช่หรือยังไง ยังจะมาเจรจาอีก ก่อนจะจบบทสนทนา อีมินซอกพูดทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่ต้องพูดให้มาก ดูที่การกระทำดีกว่า คำพูดนี้ทำให้กิวซอกโกรธจัดเขาอยากจะฆ่าอีมินซอกที่อยู่ตรงหน้าเขาแต่เขารู้ดีว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ในตอนเย็นวันนั้นกิวซอกเดินทางไปหาผู้กองจากคนที่เคยอดทนและหลีกเลี่ยงความรุนแรง บัดนี้กิวซอกได้ตัดสินใจแล้วว่าถึงเวลาแก้ไขทุกอย่างด้วยมือของเขาเองเขาบอกผู้กองไปว่าเขาตั้งใจจะฆ่าอีมินซอก ผู้กองพยายามห้ามอย่างเต็มที่โดยยืนยันว่าเขาจะจัดการกับอีมินซอกด้วยวิธีทางกฎหมายแต่กิวซอกในเวลานี้ไม่มีอะไรจะหยุดเขาได้อีกต่อไปแล้ว กิวซอกไปขอความช่วยเหลือจากชินมาเฟียผู้ทรงอิทธิพลอีกคนหนึ่งเพื่อช่วยกำจัดอีมินซอกชินถามอย่างตรงไปตรงมาว่าทำไมฉันต้องช่วยและเตือนว่าการไปสู้กับคนบ้าอย่างอีมินซอกเหมือนกับการเอาชีวิตไปทิ้ง กิวซอกจึงยื่นข้อเสนอไปว่าเขาจะยกรีสอร์ททั้งหมดของเขาให้กับชินและเขาจะไปเอาหุ้นส่วนของอีมินซอกมาแทนซึ่งจะทำให้ชินนั้นกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดในบริษัทชินที่เป็นคนโลภมากอยู่แล้วเขาเลยตัดสินใจรับข้อเสนอทันทีความโลภในใจของเขาเอาชนะความกลัวต่อมากิวซอกได้เดินทางไปหาชเวรุ่นพี่ที่เคยทรยศไปรับใช้อีมินซอก กิวซอกหวังว่าชเวจะกล่าวคำขอโทษสักคำแต่ชเวก็ไม่มีทีท่าจะสำนึกผิด เขาบอกอย่างไม่ใส่ใจว่าฉันไม่ต้องการขอโทษใครทั้งนั้น กิวซอกถามด้วยความผิดหวังว่ายังไงรีสอร์ทก็ต้องเป็นของพวกเราอยู่แล้วทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ด้วยชเวตอบกลับอย่างไม่แยแสว่ารีสอร์ทมันไม่เคยเป็นของเรา ถ้าไม่ใช่ของนายก็ต้องเป็นของฉันมันมีอยู่แค่นั้น คำพูดของชเวทำให้กิวซอกรู้ว่าความโลภได้ครอบงำจิตใจรุ่นพี่ของเขาอย่างสมบูรณ์กิวซอกเดินออกไปโดยไม่พูดอะไรเพิ่มเติม แต่ทันทีที่เขาออกไปลูกน้องของเขาก็เข้าจัดการชเวโดยใช้มีดแทงเขาที่หัวใจ และชเวก็ได้สิ้นใจในทันที หลังจากเหตุการณ์นั้นการปะทะครั้งใหญ่ระหว่างแก๊งของกิวซอกและอีมินซอกก็เริ่มต้นขึ้น คิมยางลูกน้องคนสนิทของกิวซอกนำทีมบุกไปเผาโรงงานของอีมินซอกที่นั่นจุงโมลูกน้องคนสนิทของอีมินซอกกำลังเฝ้าอยู่การต่อสู้ระหว่างคิมยางและจุงโมก็เริ่มต้นขึ้นทันทีทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดและสูสีกันต่างฝ่ายต่างได้รับบาดเจ็บพอๆกัน แต่คิมยังได้เปรียบเมื่อสามารถจับจุงโมทุ่มใส่ประตูจากนั้นตามด้วยการชกเข้าที่ใบหน้าอย่างรัวจนจุงโมล้มลงและพ่ายแพ้ในที่สุด ในขณะนั้นลูกน้องของชินคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นเขาใช้มีดแทงเข้าที่หัวใจของจุนโมทำให้จุงโมเสียชีวิตทันทีจุงโมลูกน้องคนสำคัญของอีมินซอกถึงจุดจบชีวิตลงแล้ว หลังจากนั้นไม่นานอีมินซอกก็ถูกตำรวจออกหมายจับในข้อหาผิดร้ายแรงผู้กองสั่งให้ลูกทีมควบคุมตัวของอีมินซอกขึ้นรถตำรวจคุมตัวเขาไปโดยที่อีมินซอกไม่สามารถขัดขืนได้ ในขณะเดียวกันชินได้โทรศัพท์หาลูกน้องของเขาและเผยแผนทรยศกิวซอก ชินสั่งให้ลูกน้องฆ่าอีมินซอกให้สำเร็จและจากนั้นให้จัดการฆ่ากิวซอกด้วยเพื่อที่หุ้นของรีสอร์ทจะตกเป็นของชินเพียงผู้เดียวแต่ลูกน้องของชินกลับไม่ทันลงมือกลับถูกซ้อนแผนโดยกิวซอกและคิมยางทีมของกิวซอกลงมือก่อน คิมยางจัดการฆ่าลูกน้องของชินภายในรถจนหมดและเป้าหมายถัดไปของพวกเขาก็คือชิน หลังจากที่ชินถูกบ็อกกูน้องชายของกิวซอกซุ่มโจมตีจนเสียชีวิตเหลือเพียงอีมินซอกที่อยู่ในรถของตำรวจกำลังถูกควบคุมตัว แต่เมื่อรถตำรวจขับมาถึงถนนสายหนึ่งแก๊งของกิวซอกกลับยืนขวางถนนอยู่ ผู้กองลงมาจากรถเพื่อพูดคุยกับกิวซอกโดยย้ำว่าเขากำลังปฏิบัติหน้าที่และถามกิวซอกว่าต้องการอะไร กิวซอกตอบกลับไปว่าเขาไม่ได้รับแจ้งว่าหมายจับอีจินซอกได้รับอนุมัติผู้กองเตือนกิวซอกว่าหากเขายังดื้อดันเข้าไปอีกเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วและถ้าอยากฆ่าอีมินซอกก็ต้องฆ่าพวกตำรวจให้ได้ก่อนจากนั้นผู้กองก็กลับขึ้นรถ แม้กิวซอกจะโกรธแค้นแต่สุดท้ายเขาก็ปล่อยให้รถตำรวจผ่านไป ระหว่างทางอีมินซอกเอ่ยถามผู้กองอย่างสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นความจริงแล้วผู้กองตั้งใจช่วยอีมินซอกเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกแก๊งของกิวซอกฆ่า เขาวางแผนจะส่งอีมินซอกไปโซพร้อมเตือนว่าอย่ากลับมาอีกคำพูดนี้ทำให้อีมินซอกรู้เลยว่าหมายจับเป็นของปลอมเขาหยิบมีดโบดขึ้นมาและเริ่มลงมือฆ่าคนในรถอีมินซอกแทงชายทั้งสองคนที่นั่งอยู่ข้างๆต่อด้วยผู้กองและคนขับทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และคนขับรถที่บาดเจ็บก็เสียการควบคุมรถจนรถพุ่งชนเข้าข้างทางและพลิกคว่ำอีมินซอกคลานออกมาจากรถด้วยสภาพบาดเจ็บหนักแต่ยังมีชีวิตอยู่ ฝั่งของกิวซอกที่ยืนอยู่ไม่ไกลก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอีมินซอกมองพวกเขาด้วยสายตาเย็นชาก่อนจะจุดบุหรี่ขึ้นมาสูบ ผู้กองที่ยังไม่เสียชีวิตก็ได้คลานออกมาพร้อมเตือนอีมินซอกไปว่า หากนายเดินเข้าไปหากิวซอกนายได้ตายแน่แต่คำเตือนไม่มีผลอีมินซอกคิดว่าการต่อสู้ตอนนี้หรือในอนาคตก็ไม่มีความแตกต่าง เขาเดินเข้าไปเผชิญหน้ากับกิวซอกและลูกน้องทั้งหมดลูกน้องของกิวซอกนับสิบคนพร้อมกับอาวุธล้อมอีมินซอกเอาไว้ การปะทะได้เริ่มต้นขึ้นอีมินซอกใช้มีดสั้นคู่ใจต่อสู้และฆ่าลูกน้องของกิวซอกไปทีละคน แม้จะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่อีมินซอกก็ยังสู้จนสามารถสังหารลูกน้องทั้งหมดไปได้ เมื่อเผชิญหน้ากับกิวซอกโดยตรงอีมินซอกที่แทบจะไม่มีแรงเขาพยายามโจมตีอีกครั้งแต่กิวซอกที่ยังไม่ได้ออกแรงมากนักก็จัดการเขาอย่างง่ายดายกิวซอกซัดอีมินซอกไปชุดจนล้มลงกิวซอกจับตัวอีมินซอกขึ้นมาแล้วก็พูดว่าคงไม่รู้สึกเสียเปรียบใช่ไหมเพราะนายก็เคยส่งคนมารุมฉันเหมือนกัน อีมินซอกตอบกลับอย่างเหนื่อยล้าว่าฉันไม่ได้คิดว่าจะต้องมาตายแบบนี้ แต่เชื่อเถอะสุดท้ายแกก็จะมีจุดจบแบบเดียวกันกับฉันคำพูดของอีมินซอกไม่ได้หยุดกิวซอกเขาใช้มีดแทงเข้าที่ท้องของอีมินซอกหลายครั้งจนเขานั้นได้เสียชีวิต หลังจากที่อีมินซอกได้ตายไปศัตรูทั้งหมดของกิวซอกก็ได้หมดไปกิวซอกกลับไปยังห้องของเขาในสภาพเปื้อนเลือดนั่งลงแล้วก็จุดบุหรี่ขึ้นมาสูบท่ามกลางหิมะที่ตกลงมาเขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เขาคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในแก๊ง แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ